นายรีวิว
ค่ะนายค่ะมีประจำเดือนตั้งแต่อายุประมาณ12ปีแล้วเวลาตอนมีประจำเดือนคือมันปวดมากปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนที่พี่เขาว่าค่ะไม่สามารถไปเรียนได้หรือว่าวันแรกๆไปทำงานไม่ไหวก็คือต้องลาแล้วก็ต้องนอนอยู่เฉยๆอย่างเดียวแต่พอ3เดือนที่ผ่านมาค่ะนายมาพบว่านายอะมีปัญหาเนื้องอกในโพรงมดลูกค่ะก็เลยไปผ่าตัดมาแล้วนะคะแต่อาการปวดประจำเดือนเนี่ยก็ยังอยู่
อืม ครับ
ทุกครั้งที่ปวดประจำเดือนน่ะค่ะนายก็จะทานนี่ค่ะเม็ดเดียวเอาอยู่ค่ะเป็นยาเม็ดลดปวดประจำเดือนค่ะ
ครับ อาก็ใช้กินยาแล้วมันหายเยอะขนาดไหนครับ
ใช่ ใช้ประมาณของนายคือประมาณ1-2วันแรกค่ะก็คือหายสนิทเลยทั้งวันส่วนวันอื่นๆการปวดมันค่อนข้างลดลงอยู่แล้วค่ะก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ
ครับ
เยอะแยะมากมายเลย
อืมหลายหลากหลาย
นะครับ มีหลากหลายชื่อมากนะครับ
ครับ
นะซึ่งประเด็นเนี่ยหมอโอ๊คอยากจะให้เพื่อนๆอ่านตรงชื่อมามันจะมีชื่อของเขานะครับนี่คือเม็ดเหลืองๆที่คุณนายน้องนายใช้นะครับ ก็คือมันจะชื่อ mefenamic acid
เป็นชื่อของยาไม่ใช่ยี่ห้อนะ
เป็นชื่อของยา
ไม่ใช่ยี่ห้ออันนี้ชื่อคุ้นๆแล้วเนาะ
เป็น
คุ้นเคยนะ
คุ้นแล้วค่ะอันนี้คุ้นแล้ว
เฟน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 นะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของ
ครับ
NSAID เหมือนกัน
โอเค
นะซึ่ง NSAID เนี่ยมีกลไกไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า COX นะครับ COX มันเป็นตัวสร้าง prostaglandin สมมติเรากินเข้าไป
สมมุติกินเข้าไปปุ๊บ
NSAID จะไปยับยั้ง COX enzyme ซึ่ง COX enzyme มีหน้าที่สร้าง prostaglandin
อ๋อเขาคือต้นเหตุด้วย ใช่ไหมคะ
ลดการสร้าง prostaglandin
ลดการสร้าง อา
ออกไป
prostaglandin ออกมา
ออกไป
ออกมาออกมา
ออกไป
เปลี่ยนหน้าหน่อย
เขาก็จะ
น้องสวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หายปวด
ยิ้มแย้ม
อันนี้ไง
เอ๊ย